สวัสดีนี่คือ Slowly วันนี้เราจะมาเล่น Big Paintball ภาค 2 กัน Yes โอ้ยเป็น free for all ด้วยฮะ มีแค่ 5 คนเองเหรอ น้อยจัง ไทยแลนด์อุ้ยไทยแลนด์ คุณชื่อนะ มินิผมใช้เป็น minigun ฮะ เกมนี้ skill ล้วนๆ ถ้าเล่น Free for All ในแบบนี้นะมันจะมีเทคนิคอยู่ 2 อย่างก็คือ วางเซนการวางป้อม sentry นะวางตรงกลางสนามเลยหรือไม่ก็ วางตรงกลางวางตรงที่ spawn ตรงนี้เลยเนี่ยอย่างวางตรงนี้ไปเลย ไม่ sentry แล้ว ไปเอาจี้เอาจี้เลือก เอาแล้วก็ตาย ยิงเลยนะทำให้ดีดีสุดนะเพื่อน อ้าวดูได้แป๊บเดียวเอง ตูม30 วิสุดท้ายสั้นมาก เราเข้ามาช้า เราต้องเอาที่ 3 ให้ได้ เฮือกไม่นะไม่นะ ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ ทำไม เราก็จะเท่าเขาแล้วเราทำไม โกรธ Slowly angry แล้ว Free for all ทีมบัก มาลงอาบผมสิ เราจะใช้เป็นอะไรดีนะ มีอันไหนถูกๆไหมเอ่ย โอเค ถ้ามันกระโดดค้างงั้นเรากดตรงปุ่ม Roblox นะโครมแล้วมันจะหายเลย นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ แฮปปี้ แฮปปี้คุณโหดเกินไปอะเฮือก ใครมาดักรอบังอาจนัก มาแล้วแท็กแรกแท็กสองแท็กสามไม่ได้อะเฮือก เสียใจ streak ของเราคือ3นะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เราโดนใครอ่ะเฮือกเมื่อกี้เราโดนใครอ่ะ ทำไมเขามีแค่แท็กเดียวแล้วทำไมเขาอยู่ อันดับที่5แฮกเหรอ เป้าหมายของเราคือติดโพเดียมนะครับ จัดมา6 นาที 39 วิจ้า โอเคเดี๋ยวอีกสักดูผมเล่นได้แบบนี้อีกสัก3 นาทีแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนจบนะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน โอ้โดน มีโดนแล้วไม่เห็น ยิง เรดาร์จัดไป แต่พอใช้เรดาร์ปุ๊บเราก็จะเห็นคนจะพุ่งมาพอดีปะอย่างนี้เลยอ่ะทำไมอ่ะ ตูม ตูม ดีมากเจ้าป้อมเจ้าป้อมปืนดีมาก สำหรับผมนะปืนยิงรัวๆดีกว่านะฮะ ไม่ต้องไปใช้หรอกพวก sniper แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบดักอ่ะก็น่าจะดีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราเน้นยิงรัวๆนะฮะแล้วไงเรากะได้แล้วพอเรากะกระสุนเป็นว่ามันเป็นยังไงเราก็ได้แล้วแหละ ยิงรัวมันจะดีเลย จัดไป ตูมเป็นไงล่ะ ดีมากเจ้าป้อม ดีมาก จะยิงแฮปปี้ได้ไหมเอาไม่ได้ แฮปปี้น่าจะเป็นออมนิวัสนะฮะ เดาชื่อ สวัสดี มีแฮปปี้แฮปปี้ใจร้ายอ๋อออมนิวัสไม่ใช่แฮปปี้นี่นะ แฮปปี้เขาก็เขียนแฮปปี้เฉยๆเลย ตายละ ไม่นะไม่นะ เราจะไม่หลุดโพเดียม เราจะไม่ยอมหลุดโพเดียม มีใครอยู่แถวนี้แฮปปี้อยู่แถวนี้ไม่นะ ว้ามีคนไปลูก เฮือก ออมนิวัสมันเก่งเกินไปแล้ว เฮือก นุกหายแล้วใช่ไหม เฮ้ยทำไม ไม่ดีแฮปปี้ก็ หายไป18 วิสุดท้าย เฮ้ยเราจะขึ้นแซง แฮปปี้ก็ได้นะ ไม่เหลือไม่เจอใครเลย ลงมา โอ้ เกินไป นะได้ที่3ครับผม เย้ เฮือก ทำอะไร ปล่อยซีออกไป โอเคครับทุกคนวันนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายเฮือกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบดีๆได้ไหมจบดีๆหน่อย โอเคไปแล้ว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 เย้ slowly เฮือก จบเคลียร์เบล ตูมตูม โอเค 90,000บ๊ายบาย
Subscribe.